ตอนนั้นผมอยู่กองร้อยเก้าหกสองตรงอ่างดอยอยู่ท็อปฟอร์ดหรือส่วนการฝึกและศึกษา ช่วงนั้นก็จะมีทหารเขมรมาฝึกนะฮะทหารเขมรมาฝึกที่นั่นนะฮะแล้วก็จะมีทหารพรานนาวิกโยธินมาฝึกที่นั่นนะฮะพอฝึกจบแล้วก็ส่งกลับหน่วยเดิมที่ที่ต้นสังกัดอยู่ ก็มาฝึกหลายกองร้อยนะฮะไม่ว่าจะเป็นทหารเขมรหรือว่าทหารพรานนาวิกหรือว่าหน่วยต่างๆมาฝึกที่ค่ายปักเนี่ยคือค่ายปักจะผลิตนักรบทุกรุ่น ส่งไปยังนาวิกมั่ง แล้วก็ประจำอยู่ที่ค่ายปักมั่ง หรือส่งเข้าเขมรก็มีฮะช่วงนั้นเวลาดังกล่าวผมก็เป็นผู้ช่วยครูฝึกแล้วก็เป็นสาธิตเวลาผบทบมาหรือใครก็แล้วแต่ บุคคลสำคัญสำคัญเนี่ยเข้ามาดูงานที่ค่ายปักของผมก็จะเป็นหน่วยสาธิตสาธิตให้กับแขกที่มามาเยี่ยมชมในค่ายเนี่ยได้รู้ได้เห็นว่าวิธีการรบของรบนอกแบบเป็นยังไง ส่วนใหญ่พวกผมก็จะเป็นลักษณะว่าสาธิตให้เขาดูนะฮะจะเป็นหน่วยหน่วยสาธิตโดยโดยโดยตรงเลยผมเนี่ยเป็นหน่วยสาธิต แล้วก็อีกงานหนึ่งของผมก็คืองานเป็นผู้ช่วยครูฝึกของของของค่ายปักธงชัยของส่วนการฝึกและศึกษานะผมจะอยู่ที่นั่น